สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เรามาเที่ยวกันต่อนะคะ ต่อจาก อี พี ที่หนึ่งนะคะ
ดวงเยอะก็ได้วันนี้นะคะก็อาจจะได้
มาชมงานกาชาดนะคะ
เดี๋ยวดูว่า
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาที่ซุ้มของกรมตำรวจนะคะ มีคนมุงเยอะมากเลยนะคะ มาดูสิคะว่ามีอะไรเอ่ย น่าจะเป็นเรื่องของสุนัขตำรวจนะคะ เป็นการฝึกสุนัข เป็นการโชว์สุนัขตำรวจเนาะค่ะ
นะครับสุนัขต้องอยู่ระยะ
คนเยอะมากเลยค่ะ ไม่สามารถที่จะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมใกล้ๆได้นะคะ
ให้ดมนะครับ
สิบบาท สิบบาทค่ะ ปิ้งย่างนะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมลองแวะชิมก่อนนะคะ ลองแวะชิมดูว่าจะอร่อยไหมเนาะ น่าจะขายดีมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปต่อแถวนะคะ คิวยาวแบบนี้เลยนะคะ ต้องอร่อยแน่ๆเลยค่ะ กว่าจะได้กินนะคะ ของอร่อย รอคิวยาวๆเลยนะคะ รอคิวยาวๆเลยค่ะ ทุกอย่างสิบบาทเลยนะคะ ไม้ละสิบบาทค่ะ ซีฟู้ดนะคะ ซีฟู้ดค่ะ นี่ก็จะเป็นมุมบันเทิงนะคะ คุณผู้ชม น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าค่ะ ซุ้มน้ำเปล่านะคะ ข้างหน้านั้นก็จะเป็นซุ้มหมูยอนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมร้านหมูยอเนาะค่ะ มาไกลจากนครพนมเลยนะคะ หมูยอนครพนมค่ะคนหลายหลายเนาะค่ะ พี่น้องแต่ละซุ้มคนเยอะมากเลย ราคาตามป้ายนี้เลยนะคะ ราคาตามป้ายเลยค่ะ มีหลายอย่างเนาะค่ะ มีแหนมด้วยนะคะ ไม่ใช่มีเฉพาะหมูยอเนาะค่ะ มีแหนมสดด้วยนะคะ แหนมเห็ดด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แหนมตุ้มจิ๋วเนาะค่ะ แหนมตุ้มจิ๋ว แหนมเห็ด แหนมหมูเนาะค่ะ กุลธิดาชอบค่ะ <laughs> รีวิวได้นะคะ ค่ะ รีวิวได้ค่ะ ร้านหมูยอขึ้นชื่อมาจากนครพนมนะคะ ดูสิคะลูกค้าแน่นร้านเลยค่ะ ร้านหมูยอนครพนม มีแหนมเห็ดด้วยนะคะ แหนมเห็ดสามอย่างค่ะ แหนมเห็ดของโปรดของชอบนะคะ วันนี้กุลธิดาก็รับแหนมเห็ดแล้วก็แหนมสดไปด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ได้ของกินกลับบ้านแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ว้าว กล้วยหอม น่าอร่อยมากเลย
อันนี้ชาฟรีนะ
อุ๊ย ตะกร้าน่ารักมากเลย แก้วน่ารักมากๆเลย น่ารักมากเลย รับสองแก้วนะคะ
ขอบคุณนะคะ ของพี่สองแก้วนะคะ
ค่ะ
แบบนี้นะคะ
ค่ะ
ได้นะครับ
นี่ก็จะเป็นซุ้มมิ้วนะคะ มาจากเชียงใหม่เลยนะคะ
สอบถามได้
และนี่ก็จะเป็นซุ้มของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ข้างในคนเยอะมากเลยนะคะ ดูสิคะ คนเยอะมากๆเลยนะคะ คงจะพาคุณผู้ชมเข้าไปไม่ไหวแล้วเนาะค่ะ ข้างในน่าจะมีอะไรดีๆเยอะเลยเนาะค่ะ ซุ้มกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
ตอนหน้าแถวซ้ายและแถวสองแล้วนะค่รับ
มาที ซุ้มไทยเดนมาร์กนะคะ
ลูกค้า ลูกค้ามาซื้อคูปองทางด้านนี้
มีอะไรน่ากินน่าทานเอ่ย
นี่ครับคูปองมาแล้ว แถวสั้นมากครับโอวัลตินแถวสั้นมากตอนนี้
ว้าวไอศคร
นี่แถวสั้นมากๆเลี ย
มโคนเบ้อเร่อเลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่รอบครับที่ช่วยกันแถวนะครับขอบคุณครับ
ไอศครีมยักษ์ของไทยเดนมาร์กนะคะ ของโปรดอีกแล้วค่ะ คอนเฟกนะคะ ฝั่งนู้นเป็นร้านกะละแมนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมแวะ กะละแมสดนะคะ คุณผู้ชมค่ะ หลากหลายเนาะค่ะ กะละแม สีเขียวๆน่าจะเป็นใบเตย สีเหลืองฟักทองเนาะค่ะ ขายดีมากดีมากเลยนะคะ ดูสิคะแม่ค้าแบบว่า ขายไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนมือเลยนะคะ ร้านกะละแมมาจากเพชรบุรีนะคะ ร้านกะละแมแม่เกดค่ะ ลูกค้าแน่นร้านเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ร้านหยังน้อค่ะบัดนี้คุณผู้ชมมีแต่ก้างปลาเนาะค่ะ ร้านปลาแกะนะคะ ดูสิคะขายดีขายดีจนเหลือแต่ก้างแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ มาที่ร้านข้าวมันไก่นะคะ คุณผู้ชมค่ะ ไก่ทอดน่องใหญ่ๆนะคะ ไก่นึ่งน่องอ้วนๆเลยนะคะ น่ากินน่าทานมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ราคาก็ตามป้ายนี้เลยนะคะ ผักสดเยอะๆมาที่ร้านขนมจีนน้ำยาเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมแวะ ชิมแวะทานขนมจีนน้ำยาเนาะค่ะ คิวก็ยาวเหมือนเดิมเลยนะคะ คิวยาวๆเลย ร้านใดร้านใดก็คิวยาวเนาะค่ะพี่น้อง อยากกินค่ะ อยากกินขนมจีนค่ะ ต้องมาต่อแถวค่ะพี่น้องค่ะ แถวยาวแค่ไหนเราก็จะรอค่ะ รอคิวขนมจีนเนาะค่ะ อยากกินขนมจีนคิวยาวปานใดก็รอเนาะค่ะ พาพี่น้องมารอคิวกินข้าวปุ้นเนาะค่ะ รอกินข้าวปุ้นขนมจีนขนมเส้นเนาะจ้าพี่น้องจ้า ขนมจีนน้ำยาค่ะ ราคาปกติตามป้ายนะคะ ชุดละสี่สิบบาทเนาะค่ะ แต่ถ้าเราเพิ่ม เพิ่มไข่เนาะค่ะ เพิ่มไข่ต้มแล้วก็เพิ่มซุปเปอร์ ซุปเปอร์หรือว่าขาไก่เนาะค่ะ ก็จะชุดละหกสิบบาทนะคะ คุณผู้ชมค่ะ พักกินขนมจีนน้ำยาแล้วเราค่อยไปต่อนะคะ คุณผู้ชมค่ะ น้ำยาน่ากินน่าทานมากเลยค่ะ